twenty facts about me เธอคิดว่าฉันเป็นคนยังไงล่ะ เธอเป็นแฟนฉันนะฉันเป็นคนยังไงในสายตาเธอ
น่ารักกุ๊กกิ๊ก
ฉันเป็นคนยังไง
เป็นคนเอาแต่ใจ
แล้วไงอีก จัดมาสิจัดจัดมึงสิจัดมึงสิ
<laughs>
เอาแบบคบจริงจัง พาเข้าบ้านเลยนะ พาเข้าทุกคน <laughs> ชอบสีเหี่ยว เตียลำปั๊มง่ายไอ้กล้ามแน่นหมดเลยทุกคน
อายุสิบห้าเงาเป็นสาวรำวง
ตลกโปกฮาทะลึ่งออกออกชอบตะกี้ไม่มีคำถามนี้นี่
ข้าม
ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกับเป้ babyposiepae นะคะ วันนี้เนี่ยเป้จะมาทำคลิป คิว แอนด์ เอ ก็คือ twenty facts about me นะคะ น้องๆแบบเม้นมาเยอะเลยนะใน YouTube ว่าแบบว่า เออ พี่เป้ทำ คิว แอนด์ เอ แนะนำตัวเองหน่อยสิ แบบหนูหาคลิปไม่เจอเลยใน YouTube ก็คือไม่ต้องหาลูก ไม่มีไม่เคยทำและคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะคะ ใน สอง ปีกว่าที่เราทำ YouTube มา และคนที่จะมาช่วยถามคำถามของเราในวันนี้นั้น ก็คือ นางจัมโบ้ค่ะโอเคจัมโบ้นะคะก็คือเป็นแฟนคนปัจจุบันของฉันเองนะคะทุกคนถ้าเราจะมาถามเองตอบเองก็จะแปลกหน่อยเพราะฉะนั้นนะคะไหนๆวันนี้จำก็ว่างตรงกันกับเขาและให้จำถามละกันไปคำถามแรกเลยก่อนไปคำถามแรกกด subscribe กันด้วยนะจ๊ะไปคำถามแรกค่ะ
ชื่ออะไร
ชื่ออะไรชื่อจริงชื่อจิตรดาแต่ไม่ชอบเลยเพราะว่าเพื่อนชอบล้อว่าแบบว่าเอ้ยจิตรดาแทงเด็ดจิตรดาซันโยอะไรอย่างนี้ซึ่งคนที่จะล้อชื่อนี้และรู้จักชื่อนี้นะคะต้องเป็นคนที่อายุอานามค่อนข้างเยอะแล้ว
ที่ชื่อผู้หญิงคนนี้กลับมาอีกแล้ว
น่าจะลุงตั้งให้ก็ที่จริงชอบแหละไม่ได้ไม่ชอบหรอกเออเป็นชื่อที่แบบรู้สึกเพราะและชื่อเล่นก็คือปูเป้เรียกสั้นๆว่าเป้ก็ได้แต่ห้ามเรียกปูเพราะปูชื่อแม่ตูโอเคปะปูเป้หรือเป้โอเคนะคะไปต่อไป
อายุเท่าไหร่
อายุสิบห้าเงาเป็นสาวรำวง
ยี่สิบแปด
ใช่ฉันอายุยี่สิบแปดเพิ่งยี่สิบแปดหยกหยก
เธอมันเป็นสาววัยกลางคนแล้ว
อะไร เลว เลวมากยี่สิบแปดนี่คือวัยกลางคนเหรออายุยี่สิบแปดไปต่อไป
นี่หก หกสิบเขาก็ตายแล้วกลางคนแล้วยี่สิบแปด
<laughs> เออว่ะถ้าเราหกสิบตายนี่ก็คือกลางคนโอเควัยกลางคนก็ได้ไปข้อต่อไปจ้ะ
เรียนที่ไหน
เรียนที่ถ้าอนุบาลก็คือกอบแก้วอยู่แถวบ้านโตขึ้นมาหน่อยมัธยมต้นประถมทั้งประถมทั้งมัธยมเลยราชวินิตนะคะเป็นราชวินิตสาขาใหญ่ทั้งสองที่เลยก็คือทั้งประถมทั้งมัธยมมัธยมเนี่ยราชวินิตมัธยมถ้าใครอยู่ราชวินิตมัธยมก็ จับมือจ้าแล้ว อ่ะต่อไปก็คือมหาวิทยาลัยเรียนมหาวิทยาลัยมหิดลนะคะเป็นที่ที่รักมากๆเพราะว่าอยู่ติดบ้านเลยคณะพยาบาลศาสตร์เหมือนเรียนมหิดลกันเกือบทั้งบ้านเลยเนาะเออลูกพี่ลูกน้องเป้ก็เรียนมหิดลกันเยอะนะคะก็เรียนมหิดลจ้า
ข้อต่อไปเป็นคนที่ไหน
ตะกี้ไม่มีคำถามนี้นี่
ข้าม
ไอ้เลว คือตะกี้ตะกี้ที่จริงอะ
หิวข้าว
จัง
ฮะ
คือตะเกียที่จริงอะเราอัดไว้รอบนึงแล้วแล้วไม่อะมันเกิดเหตุขัดข้องทางไมค์ก็เลยอัดใหม่ทุกคนเร็วมากสำหรับคำถามเป็นคนที่ไหนหรอ
เออ
<laughs> ไม่ได้เป็นคนเป็นนางฟ้า เป็นคนกรุงเทพก็อยู่นี่แหละแต่ว่าอนาคตอาจจะแบบส่งออกไปต่างประเทศอ้าวแล้วแต่อนาคตสามีข้อต่อไป
ชอบสีอะไร
ชอบสีเหี่ยว
โรคจิต
ชอบสีชมพูสีม่วงสีขาว
สีฟ้า
เขาไม่ได้ชอบสีฟ้า
ไม่ชอบสีฟ้า
เนี่ยจัมโบ้มันชอบยัดเยียดความเป็นสีฟ้าให้ฉัน
เออชอบทุกอย่างที่เป็นสีฟ้า
ไม่ยกยกเว้นสีท้องฟ้าที่มีเมฆเปิดด้วยโอเคอันนั้นนะชอบแต่ว่าถ้าสีฟ้าแบบสีฟ้าไม่ได้อยู่ในไอเดียแล้วก็อาสีเหลืองอีกสีหนึ่งที่ชอบก็คือเฟอร์นิเจอร์ในห้องอะสีเหลืองหมดเลยก็เลยมารู้ตัวว่าเอ้าเราชอบสีเหลืองเหรอวะตอนแรกไม่คิดเลยว่าชอบสีเหลืองเพราะว่ารู้สึกสีเหลืองมันเป็นสีที่แบบ ขี้ฟัน <laughs> อย่างเงี้ยจริงๆแบบเออรู้สึกอย่างนี้จริงๆแต่ว่าพอมารู้สึกว่าเอ้าทุกอย่างรอบตัวเราสีเหลืองก็คือเราชอบสีเหลืองนั่นเองไปข้อต่อไป
มีแฟนมาแล้วกี่คน
มีแฟนมาแล้วกี่คนเอาแบบคบจริงจังพาเข้าบ้านเลยนะพาเข้าทุกคน <laughs> แต่ละคนนะไม่เคยเกินสองเดือนเลยก็เลยไม่คิดว่าเออจะเรียกว่าเป็นแฟนได้หรือเปล่าคิดว่าทั้งชีวิตเนี่ยตอนนี้มีแฟนคนเดียวแต่ว่าเคยโดนขอเป็นแฟนมาแล้วทั้งหมดห้าคน ใช่ไหมล่ะถูกไหมล่ะถูกไหมล่ะแต่ละคนคบไม่เกินสองเดือนอ่ะก็ไม่น่านับนะแล้วก็ไม่ได้มีความสัมพันธ์อะไรลึกซึ้งอ่ะ
ลึกซึ้ง
<laughs> ก็มีคนเดียวแหละที่มีความสัมพันธ์ลึกซึ้งไปต่อไป <laughs> ทุเรศเดี๋ยวเขาฉายกล้องมาเลยนะเธอทำอะไรอะ
สเปคคน สเปคคนที่แพ้ทาง
สเปคคนที่แพ้ทางถ้าพูดถึงลักษณะภายนอกนะคะก็ก่อนหน้านี้เคยชอบแบบว่าเตี้ยล่ำปั๊มง่ายไอ้เออชอบแบบว่าดำๆชอบแบบหน้าไทยๆคมๆเข้มๆหน้าแบบเฮ้ยหาแบบวินมอเตอร์ไซค์ก็คือใช่เลยอะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยไม่ได้เหยียดพี่วินแต่ว่าส่วนใหญ่อะคนที่หน้าตาแบบทำนองแบบเข้มๆดำๆแบบอืมอ๋อใช่เลยแบบนั้นนะใช่เลยไม่ไม่ชอบคนผอมชอบคนแบบอ้วนก็ได้หรือว่ามีกล้ามก็ได้แต่ไม่ผอมเพราะตัวเราอ้วนแล้วใช่ป่ะเราก็ต้องหาคนที่แบบว่าตัวใหญ่ๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยเออก่อนหน้านี้จะบอกว่าสี่คนที่คุยมาแล้วเคยโดนขอเป็นแฟนอะกล้ามแน่นหมดเลยทุกคน <laughs> มาที่จัมโบ้แต่ว่ามัน
แน่นเป็นบางช่วง ช่วงนี้มันไม่ได้
ไม่ไม่ไม่ใช่บางช่วงไม่ใช่บางช่วงคือมันซ่อนอยู่ข้างในลึกๆ
แบบเธอไม่รู้เหมือนกันว่ามันอยู่ข้างใน
อ้วนๆลงพุงอะไรอย่างเงี้ยก็คือต่อไปเนี้ยก็คือคงจะชอบคนหุ่นหมีแล้วเพราะว่ากอดอุ่น <laughs> แล้วก็แบบหน้าแขกๆหน่อยหน้าแบบว่า ฝรั่งฝรั่งแบบหน้าลูกครึ่งหน้าแขกๆอะไรอย่างงี้ซึ่งจัมโบ้ก็อ่า อ่าตรงสเปคอะตรงสเปคอะไรอย่างงี้แต่ถ้าพูดถึงเรื่องนิสัยที่แพ้ทางเลยก็คือแบบตลกโปกฮาทะลึ่งออกออกชอบแล้วก็แต่ว่าต้องมีความจริงจังในการทำมาหากินด้วยเพราะว่าอนาคตเราก็ต้องกินเงินนะเนาะเราต้องใช้เงินซื้อของกินนะเนาะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องหาคนที่ทำมาหากินจริงจังด้วยมีแบบแผนในชีวิตอ่ะ
ต่อไปกลัวอะไรที่สุด
ไม่ได้
ทำไม
ออกออกอากาศไม่ได้อะฉันน่าจะกลัวผีแล้วก็กลัวตุ๊กแกที่บ้านเธอ
ทำไมทั้งบ้านเขา
ก็ตัวมันใหญ่
มันเป็นไอ้ prop อยู่ประตูบ้านเฉยๆนั่นแหละ
เป็นพ็อป
เออ
เป็นพ็อปแต่ว่ามันจ้องตากับฉันอย่างนี้เลย อย่างนี้เลย
เออคิดว่าเหมือนเหมือนเป็นแมลง
แมลงบ้านเธอดิแมลงทีหลังเธอก็จับมา อย่างนี้เลยสิ
คิดว่าตัวเองเป็นคนยังไง
เธอคิดว่าฉันเป็นคนยังไงล่ะเธอเป็นแฟนฉันนะ
โหดเหี้ยม
เอาดีๆเอาดีๆ
เอามาเฮ็ด อุ้ยช่วยป้าด้วยลูก
เป็นไงฉันเป็นคนยังไงในสายตาเธอ
น่ารักกุ๊กกิ๊ก
อ่ะดีๆเอาดีๆ
ไม่รู้
เอาตรงๆ
ไม่รู้กดดันเครียดแล้ว
เอาตรงๆ เอาดีๆ
โอ้ตอบต่อไป
แล้ว ไม่ เอาตรงๆฉันอยากรู้ฉันอยากรู้
มันเครียด มันเครียด มันเครียดต่อไป
ฉันเป็นคนเครียดเหรอฉันเป็นคนเครียดเหรอ
ไม่
ฉันเป็นคนยังไง
เป็นคนเอาแต่ใจ
แล้วไงอีก จับมาสิจับจับมันสิจับมันสิ
<laughs>
ฉันเป็นคนยังไง
ไม่รู้
ฉันเป็นคนเอาแต่ใจอ่ะเออใช่ใช่เขาก็รู้ว่าเขาเป็นคนเอาแต่ใจแต่ว่านอกจากนั้นนะเขาก็มีข้อดีด้วยนะก็คือเขาว่าเขาเป็นคนที่แบบว่าเครียด <laughs> อ๋อไม่ใช่ ไม่เขาว่าเขาเป็นคนจริงจังกับบางเรื่องและถ้าใครมายุ่งกับอะไรที่เขาจริงจังอ่ะเขาจะแบบแตกหักอ่ะเออแต่ว่าบางเรื่องที่เขาไม่จริงจังอ่ะเขาก็ปล่อยโฟใช่ไหมล่ะ ฮะหัวเราะทำไม
โคตรฮา
ไปเอามันมา ไปเอามันมาเป็นคนติดแฟนติดครอบครัวตอนที่มีครอบครัวที่แบบเออตอนที่มีครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยเป็นคนแบบติดบ้านติดแฟนอะไรอย่างงี้ไม่ไม่ค่อยติดเพื่อนเมื่อก่อนอะเคยติดเพื่อนแต่ว่าตั้งแต่มีแฟนที่แบบเออเป็นจริงเป็นจังอะก็เลยแบบติดแฟนเป็นคนติดแฟนมาก
ส่วนสูงเท่าไหร่
ไม่มีถามน้ำหนักใช่ปะ
ไม่มี
โอดีแล้วส่วนสูงสูงร้อยหกสิบสองเซนติเมตรค่ะ
ถ้าย้อนเวลากลับไปได้จะทำอะไร
ถ้าย้อนเวลากลับไปได้เขาอยากย้อนกลับไปสักช่วงมหาลัยแล้วไปทำ YouTube ก่อนคนอื่นป่านนี้กูรวยแล้ว <laughs> ไม่ล้อเล่นถ้าย้อนเวลากลับไปได้ตั้งแต่เกิดเขาอยากให้อากงอะตอนนี้เจอในเฟซเต็มเลยเขาอยากให้อากงอะแล่นเรือสำเภาไปไกลกว่านี้อีกนิดนึง <laughs> ก็คือไม่ต้องมาลงประเทศไทยไปลงสิงคโปร์ไปลงมาเลอะไรก็ได้ที่ไม่ต้องมาลงประเทศไทย
เวลาว่างชอบทำอะไรช่วยตัวเอง
เติม จัง เนี่ยเนี่ยเนี่ยจังมันชอบแบบ พูดอะไรแบบทุเรศทุเรศอะที่แบบบางทีมัน
มันเรื่องจริงเนี่ยมันคือเรื่องจริงที่เธอทำ
ไม่ใช่ ไม่ใช่แล้วมีแต่เด็กๆดู
ฮะ
ทุเรศมันออกอากาศได้สักอย่างไหมที่เธอพูดอะ เนี่ยจำมันเป็นคนทะลึ่งอะ อยู่คนเดียวเขาชอบเอ้ยไม่ใช่ <laughs> เวลาว่าง <laughs> เวลาว่างเขาก็ดู YouTube ตัดคลิปง่ายๆแต่ถ้าเหงามากๆเลยก็จะโทรไล่โทรหาเพื่อนสนิทเอ้ยเพื่อนสนิทเพื่อนสนิทเออว่าอย่างงี้
น้องแมวเหรอ
เออน้องแมวอะไรอย่างงี้
ยูทูบเบอร์ในดวงใจคือใคร แจ็คแป๊บโฮ
เธอก็ ใช่นั้นก็หนึ่งแล้วมีอีกมีอีกมีอีก
brinkkty
อ่ะ brinkkty ก็ใช่มีอีก
แก้มกี้
เออแกมกี้แกมกี้แจ็คแป๊บโฮ brinkkty แล้วใครอีกใครอีก
พี่บี้
พี่บี้เคยชอบ
ตั้งแต่ไปไหลแย่ไปไหลแย่แต่แห่แต่แห่
แต่ตอนนี้พี่บี้ไม่ไล่แย่แล้วอ่ะไม่เอาไม่เอาเอาอีก
ไม่รู้อ่ะ
อู่จุนไงฉันดูอยู่ทุกวันฉันดูทุกเทปเทปหนึ่งฉันดูทีเดียวสิบรอบ
อ๋อ
เพราะฉันชอบ
คือมันปั๊มยอดวิวอยู่
โอ้ฉันปั๊มยอดวิวให้อู่จุนคือฉันชอบหมาเขาจุนถ้าดูอยู่ฉันชอบเธอตอนนี้ฉันชอบเธอ แต่ว่าฉันเริ่มต้นจากชอบหมาเธอก็คือฟันฟานแต่ตอนนี้ฉันชอบเธอ <laughs> ไปต่อไป
อนาคตอยากทำอะไร
อนาคตเหรอ
ซื้อบ้าน
เอออยากซื้อบ้านใช่เนี่ยเธอมายัดเยียดความคิดเขาอีกแล้ว
น้อง น้องอิวชอบสวนโอ้โห ลูก
เพราะว่าตอนนี้ไปอยู่ในคอนโดใช่ป่ะแล้วน้องอิ๋วอ่ะก็คือลูกรักของเป้นั่นเองเอาอิ๋วมาสิเอาอิ๋วมาเร็ว
อุ้ย
มาเบิกตัว รู้หน้าที่ ก็น้องอิ๋วมันไม่มีสนามหญ้าเล่นทุกคนแล้วความสุขของน้องอิ๋วก็คือสนามหญ้าเว้ยแล้วช่วงโควิดอย่างเงี้ยมันพาน้องอิ๋วไปเดินบ่อยๆไม่ได้จนน้องอิ๋วว่าอ้วนไปหมดแล้วเห็นไหมเออความคิดของเป้ในอนาคตก็คือเก็บตังค์ไถคอนโดให้หมดแล้วไปเช่าบ้านอยู่ที่มีสนามหญ้าให้น้องอิ๋วเล่นด้วยเอออันเนี้ยคืออนาคตที่น่าจะเกิดขึ้นใกล้ๆนี้ไป
ดูแลผิวและหุ่นยังไง
ก็ถ้าหุ่นอะเป้ทำคลิปใน YouTube เยอะมากตามคลิปลดน้ำหนักของเป้อะค่ะก็คือลดพุงสตอรี่อันนั้นคือวิธีการดูแลหุ่นของเป้เลยส่วนวิธีการดูแลผิวอะก็คือเอาจริงๆเธอว่าฉันดูแลผิวเยอะไหม
เยอะ
เยอะยังไง
เออทาครีมมันเยอะ
ฉันนึกว่าฉันเธอจะตอบแบบว่าเออฉันดูแลผิวไม่ค่อยเยอะอะไรเงี้ย เพราะเท่าที่ฉันรับรู้คือครีมฉันน้อยมากถ้าเทียบกับเพื่อนของฉัน
แต่เขาก็ได้ทาเยอะปกติเขาไม่ทาครีม
เยอะเหรอเยอะก็ได้มั้งเออก็สกินแคร์ก็เยอะเหรอก็ใช้สกินแคร์ทั่วไปเลยตามที่แบบเขามีที่ชอบมากๆเลยที่เป็นแฟนคลับเลยก็น่าจะแบบคิวลังโคมไบโอเดิร์มที่แบบใช้แล้วชีวิตเปลี่ยนอ่ะประมาณนี้
ข้อต่อไปชอบกินอะไรที่สุดกระเทียม
ตอบให้เลย
อืม
คือตอนนี้มีกลิ่นกระเทียมอยู่ในปากด้วยคือเป้ชอบกินกระเทียมมาก มากกระเทียมสดเวลาแบบว่าเราไปกินแบบหมูกระทะอะไรอย่างเงี้ยคือถ้ามันมีกระเทียมไม่ว่ามันจะเป็นอะไรคุณกินแล้วอร่อยมากๆจริงๆชอบส้มตำปูปลาร้าน้ำพริกกะปิชอบซูชิเหรอชอบพวกยำปลาร้าต่างๆแต่ทั้งหมดทั้งในนั้นต้องมีกระเทียมเป็นส่วนประกอบบางทีเป้ก็กินกระเทียมสดเล่นๆเลยเนาะใช่ไหม
ถูก
เออเนี่ยก็คือในตู้เย็นต้องมีสต็อกกระเทียมเอาไว้เพื่อที่เราจะได้กินแบบกินแบบ unlimit กระเทียมเวลาแบบไปไหนก็จะได้กลิ่นกระเทียมจากปากเป้นะทุกคน <laughs> มันชอบอะแล้วกินเยอะๆบางทีมีกลิ่นตัวเป็นกระเทียมด้วยคือแบบงงมากรู้แล้วว่าทำไมแขกเขาถึงมีกลิ่นเพราะเขากินเครื่องเทศเยอะแต่เป้ชอบกินกระเทียมเยอะใช่ไหมมีช่วงหนึ่งเว้ยกินแล้วแบบโหแม่งผ้าเช็ดตัวโคตรเหม็นเลยกลิ่นตีนที่ใครวะอะไรอย่างเงี้ยนึกว่ากลิ่นตีนจัมโบ้เปล่ากลิ่นจักแร้เราก็เลยแบบอ่ะพอกินกระเทียมลดลงอ่ะกลิ่นตัวก็ลดลงงงมากไปข้อต่อไป
เป็นพยาบาลแล้วทำไมมาทำ YouTube
เพราะว่าเป้ว่าเป้เป็นคนขยันอยู่นะคือแบบเป็นคนอยู่ไม่ค่อยนิ่งอ่ะเธอว่าไหม
อือฮึ
เออก็เลยต้องหาทำหลายๆอย่างก่อนที่จะทำ YouTube อะไปทำครีมไปด้วยนะแต่ว่าครีมทาหน้าเว้ยแต่ว่ามันขายไม่ออกอะมันเจ๊งเออชื่อบังโคนะคะเราก็ไม่ต้องพูดถึงเขาแล้วเราเก็บเขาไว้ในกลุ่มไปแต่ว่าพอเราเริ่มทำ YouTube เพื่อที่จะโปรโมทบังโคด้วยอะมันรู้สึกว่าแบบหุยมันดีจังเลยเราชอบสิ่งนี้จังเลยเราสนุกจังเลยเราชอบคุยกับตัวเอง <laughs> แล้วชอบแบบถ่ายวิดีโอบันทึกไดอารี่คนที่เรารักแหละตอนแรกเริ่มต้นช่องด้วยการทำคลิปอากงใช่ป่ะเออแล้วพออยู่ดีตอนนั้นยังแบบอ้วนๆอยู่เลยยังน้ำหนักเยอะอยู่เลยมันมีคลิปบุกเบิกเลยที่ทำให้คนรู้จักเป้นะคะก็คือคลิปกินอาหารเซเว่นยังไงลดสิบเจ็ดกิโลกรัมเออมันเป็นอย่างนั้นจริงๆมันลดจริงๆซึ่งคลิปนั้นก็ทำให้คนรู้จักเป้นะคะแล้วก็เชื่อว่าคนที่ดูคลิปนี้อยู่ตามมาจากคลิปนั้น
ประสบการณ์เรียนมหาลัยเป็นยังไง
ประสบการณ์เรียนมหาลัย
ประสบการณ์การเรียนมหาลัยเป็นยังไง
อ๋อประสบการณ์การเรียนมันจะบอกว่าเป้เป็นคนที่คิดซิ่วตลอดเวลาคือเหมือนเราอะเคยอยากเป็นทันตแพทย์ใช่ป่ะแล้วเราเอ็นไม่ติดทันตแพทย์ตอนนั้นใช้ แกดแพด ตอนนี้ไม่รู้ใช้ระบบอะไรแล้วอะแล้วคราวนี้คะแนนเราไม่ผ่านเราก็เลยมีความ fix idea ว่าเอออยากไปซิ่วอยากอ่านหนังสือไปซิ่วแต่ว่าอ่านปีหนึ่งก็อ่านหนังสือเตรียมซิ่วก็ไม่ได้ไปซิ่ว ปีสองอ่านหนังสือเตรียมซิ่วก็ไม่ได้ไปซิ่วสรุปจนเรียนจบแล้วยังไม่ได้ไปซิ่วเลยเพราะฉะนั้นเวลาเรียนมหาลัยอ่ะเป้ก็เลยแบบว่ากิจกรรมก็ทำเท่าที่เขาให้ทำไม่ได้แบบเออตลกโปกฮาอะไรเยอะแยะอะไรเงี้ยใครให้ทำอะไรเป้จะไม่ค่อยชอบทำเท่าไหร่ถ้าเราไม่ไปสมัครเองเช่นพวกค่ายอาสาเป้ชอบไปค่ายอาสามากเพราะอะไรรู้ปะ
เธอไปเตาะหนุ่มๆไง
ใช่ คือฉันเป็นคนขาดความรักและคณะฉันไม่มีผู้ชาย ถึงมีฉันก็ไม่ได้เขา เพราะฉะนั้นฉันก็เลยไปตะเวนตามค่ายต่างๆนะคะ ไปแล้วก็ทำได้ไหม ไม่ได้ เพราะว่าผู้หญิงในชมรมสวยมากอีดอก
อุกจิต
ไปอะข้อต่อไปค่ะ
หวงอะไรที่สุด
ห่วงอะไรที่สุด ฉันห่วงอะไรที่สุด
หวงแฟน
เออ ห่วงแฟนก็ห่วง และห่วงอะไร
น้องเงี้ยว
ใช่ของนางเงี้ยว มีลูกสาวคนเดียว ดูดิเราเราทำได้ มันปล่อยพลังแห่งความน่ารักอยู่
ก็ต้องห่วงลูกสาวที่จริงอ่ะ อนาคตมีแผนอยากจะส่งน้องอิ๋วไปเรียนมหาลัยนะคะ ก็อยากจะให้เข้ามหาลัยเดียวกันก็คือมหิดลเนาะ
ว่า
เหมือนน้องอิ๋วอ่ะมันเป็นเมนหมาที่แบบเกิดมาเพื่อเราเลยอ่ะ คือมันไม่เห่า มันนิสัยดี มันเรียบร้อย มันเชื่อฟัง สอนอะไรก็จำ แล้วก็แต่ว่าก็ขวางหูขวางตานิดนึง ตรงที่เวลาบอกให้มานี่ มันไม่มา เวลาบอกให้ไม่มา มันมา แค่นั้นแหละ เออ ก็สิ่งที่ห่วงที่สุดก็น่าจะเป็น อิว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  เนี่ยห่วง ไป ต่อไป
ข้อสุดท้ายครับประสบ
ข้อสุดท้ายแล้วเหรอ
เอ่อประสบการณ์ extreme สุดคืออะไร
ว้าว
ตีสี่ครึ่ง
ไม่ใช่ตีสี่ครึ่งอะไร
อะไร ตีสี่ครึ่ง
เดี๋ยวต่อยเลย extreme ประสบการณ์ extreme ที่สุดเท่าที่นึกได้เลย คือมีทริปหนึ่งไปพม่ากับเพื่อนสนิทชื่อมุก กับน้องชายชื่อปักเป้า แล้วมันต้องไปปีนขึ้นรถอะทุกคนขึ้นรถที่แบบว่าพาขึ้นเขาอะซึ่งคนพม่าเขาปีนขึ้นรถแบบแย่งกันแบบหนีตายมากเลยนะ แล้ววิธีการขึ้นเขาอะก็คือรถไม่มี safety อะไรเลย แล้วรู้สึกว่าแบบโอ้โห ตอนนั้นรู้สึกแค่ว่าเราจะรับผิดชอบชีวิตน้องเราได้ไหมวะ คือชีวิตเพื่อนอะช่างแม่งเหอะ <laughs> คือเพื่อนที่มาด้วยกันอะแต่ว่าน้องชายเราอะเออ ล้อเล่นล้อเล่นเดี๋ยวมึงเกลียดกู ล้อเล่นล้อเล่นผมมุกดูอยู่มันก็คือแบบเอ้ยเราเป็นคนชวนเพื่อนกับชวนน้องมาอย่างเงี้ยอารมณ์แบบกึ่งกึ่งบังคับด้วยว่าต้องมาที่นี่อย่างเงี้ยแล้วถ้าตายอ่ะทำไงแล้วคือมันเป็นประสบการณ์ที่โคตรเสี่ยงตายมากอ๋อแล้วก็ประสบการณ์เสี่ยงตายอีกอย่างหนึ่งที่แบบ extreme เสี่ยวเวอร์ก็คือทุกคนดูคลิปนี้ไปยังที่เป้ไปดำน้ำหาฉลามที่ภูเก็ตอะจะบอกว่าไม่ extreme เท่าไหร่แต่เสี่ยงตายมากๆคือคือเรียกว่าชีวิตความเป็นความตายอยู่ที่เส้นยาแดงนี้เลยอะคือที่เป้ไปวนอยู่ในไอเนี่ยน้ำวนอะมันเป็นกระแสน้ำวนอะแล้วมันจะดูดเราอะไปที่ที่แบบไกลๆอะแล้วดูดไปข้างล่างเงี้ยซึ่งแบบไกลดุมากไกลก็แบบว่าเฮ้ยคือแบบเขาให้ใส่ชูชีพไว้เราไม่ใส่ เพราะว่าทั้งทริปอะคือเราก็มั่นใจว่าเราว่ายน้ำแข็งระดับหนึ่งไงเออแต่ว่าเผอิญมันไปเจอน้ำวนพอดีแล้วเกือบเอาชีวิตไม่รอดถ้าไกด์ไม่ไปช่วยอะเออจริงๆอันนั้นอะก็คือประสบการณ์ที่แบบน้องๆอย่าทำตามไปทะเลอย่าไว้ใจทะเลเข้าใจปะบวกกับผู้ใหญ่บ้านเป้ตอนเด็กๆเคยดูดวงมาว่าฉันจะตายเพราะจมน้ำเว้ยฉันก็เลยคิดว่าหุยเหตุการณ์เนี้ยมันอาจจะทำให้ฉันตายได้ไปข้อต่อไป
หมดแล้วครับ
หมดแล้วแล้วเธอมีอะไรอยากถามพี่ปะ
ไม่มีตอนนี้จะถามให้เขาจะถามว่าหิวไหม
หิว
เขาสั่งส้มตำแล้ว
เฮ้ยจริงเหรอเล่น
อ่า
สั่งร้านอะไร
อะไรไม่รู้แต่มัน
โอเคประมาณนี้นะคะเป็น twenty facts about me ค่ะเป้ babyposiepae นะคะขอบคุณที่ดูมาถึงตรงนี้ด้วยแล้วก็อย่าลืมกด subscribe กันด้วยนะคะใครที่อยากถามอะไรเพิ่มเติมเนี่ยเม้นมาข้างล่างได้เลยนะสำหรับวันนี้เดี๋ยวเป้ไปก่อนละกันแล้วถ้าใครอยากให้มีคลิปทำ คิว แอนด์ เอ ความรักระหว่างเราสองก็เม้นมาเลยนะคะดันมาเลยเยอะๆที่จริงจะถ่ายวันนี้แล้วรู้ป่ะแต่ว่ามันมีคนไม่มีอารมณ์ถ่าย แค่นั้นแหละเออแล้วดูดิแล้วถือไฟถือไฟให้ตัวเอง <laughs> เพื่อความน่าสวยโอเคเดี๋ยววันนี้ไปกันละกันนะจ๊ะบ๊ายบายจ้า